เขาไหมครับ
อะไรนะคะ
ทึ่งกับค่าเรียกร้องเขาไหมครับด้วยจำนวนเงินมูลค่ามันค่อนข้างเยอะ
เห็นยอดแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ก็ <laughs> เดี๋ยวมาสู้กันอีกทีหนึ่งค่ะ ตามความเป็นจริงเนาะย้ำอีกรอบหนึ่ง
เออ เออจริงๆ
ค่ะ
จริงๆมันเหนือความคาดหมายเราไหมว่าเออเขาจะเรียกเงินจำนวนประมาณเท่าเนี้ย
แสดงว่า
ไม่เหนือนะ เพราะว่าก่อนหน้าเราเอ่อศิลปินในค่ายก็ประมาณนี้แหละค่ะ
เออ แล้วได้ปรึกพอพอเห็นพอเห็นหมายเรียบร้อยได้คุยกับพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์เขาว่ายังไงบ้าง
อันดับแรกเลยเขาก็ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเราทำงานเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราสู้กันไปตามความจริง แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ
อิงฟ้าเราเห็นเขาส่งมาอย่างเงี้ยเราตกใจไหม
อืม
ก็แอบตกใจนะ เพราะว่าในชีวิตเราก็ไม่เคย
ได้หมายได้หมายสาร
อะไรอย่างเงี้ยมีหมายศาลมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้มีการเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าจะต้องเจอรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วมีความกังวลกับหมายศาลไหม
อืมกังวลไหม
พอได้พอได้อ่านรายละเอียดแล้วอ่ะ
อ่าน อืม <laughs> มันก็มันก็กังวลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนเราก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเจอสถานการณ์ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หนูก็มั่นใจในความเป็นจริงแล้วก็ความถูกต้องก็ต้องสู้กันไป ก็เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ไป
อืม อืม
มีติดต่อมาหลังไมค์ก่อนที่หมายศาลจะออกนะคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
อืมอ๋อตั้งแต่วันนั้นที่พูดไปก็คือปล่อยให้เป็นตามกระบวนการกฎหมายไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อย่างทนายเองก็บอกว่าเออในข้อที่เราเป็นนางมามามาประกวดเป็นนางงามไม่ไม่ไม่ผิดข้อสัญญา
จริงๆ มันมีการพูดคุยกันนอกเหนือสัญญาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อตามตามเนื้อหาสัญญามันก็จะมีทั้งข้อเท็จจริง แล้วก็ที่ไม่ได้เป็นความจริง ซึ่งหนูก็ตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะก็คืออยากเดี๋ยวเราแบบรอสู้กันทีเดียวละกันค่ะ
อืม
อันนี้คือจะสู้ชั้นศาลเลยหรือจะไกล่เกลี่ยกันนอกรอบหรือยังไงดีคะ
เอ่อน่าจะไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยแล้วค่ะ
อืม
มีมาตรการที่เหมือนเขายื่นพอเขายื่นเอกสารมาให้เราเนี้ยเหมือนทางเขาเองเขาก็มั่นใจเหมือนกันนะว่าเขาจะสามารถชนะคดีของเขาได้เออ
เหมือนเอกสารเขาแน่น
อืมก็ต้องมารอดูกันค่ะ เพราะตัวเราเราก็มั่นใจเช่นเดียวกัน
แสดงว่าอิงฟ้าก็อ่านแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดตามที่เขา กล่าวอ้าง
มันมีทั้งข้อความที่มันก็มีข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็ไม่ได้เป็นจริง เกินความเป็นจริงก็มีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมาว่ากัน
มีเกินจริงด้วยใช่ไหมคะในสิ่งที่เขาเขียน พอบอกได้ไหมข้อไหนยังไง
อันนี้อันนี้ยังพูดไม่ได้ ใช่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีเดียวค่ะ
อันนี้จะเริ่มมีการนัดเอ่อที่ว่าจะให้ทนายไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยเมื่อไหร่อะไรยังไง
ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้หนูยังไม่ทราบเอ่อที่ที่ชัวร์ๆอาจจะต้องถามทางผู้ใหญ่ ทางกองว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไง
จริงๆนะการศาลเขาอาจจะมีการไกล่เกลี่ยฟ้องไหมถ้ามันจะต้องมีกระบวนการนั้น
จริงๆหนูก็พร้อมทุกสถานการณ์อยู่แล้วค่ะ
ถ้ายังไกล่เกลี่ยอยู่แล้วมูลค่ายังสูงอยู่ยังยินดีที่จะแบ่งให้เขาไหมครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ
เชื่อมั่นในในในทนายความของเราหรือในส่วนของเรายังไงบ้าง
หนูเชื่อมั่นในทนายความแล้วก็ความถูกต้องแล้วก็ความดีค่ะ
แสดงว่าถ้าเราพร้อมจะชดใช้ในบางส่วนตามสัญญาของเขา ถ้ามันเป็นตามความผิดตรงนั้นเราก็โอเค
อันนี้ไม่แน่ใจมันต้องต้องสู้กันอีกทีนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมันมีทั้งที่ที่เกินจริงด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม พี่ถามหน่อยว่าเอ่อเคสที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่เขาบริษัทเคยฟ้องไปอ่ะแล้วเขาตกลงผลมันคือยังไงอ่ะ
เท่าที่ทราบมาก็เอ่อทางที่ทางที่พี่เขาแจ้งมานะคะก็เป็นการไกล่เกลี่ยกันคือจบด้วยการที่ทำงานชดใช้
อ๋อ
ใช่ ทำงานชดใช้ไปในมูลค่าเสียหายก็คือไม่ได้ให้ให้ชดใช้เป็นการทำงาน
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้มีงาน
แปลว่าฝั่ง
อืม
ฝั่งเขาเรียกเรามาสัมภาษณ์เลยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ก็ว้าว
เออจริงๆอิงฟ้ากังวลไหมเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปประกวดด้วยแล้วมันก็อยู่ดีมามีเรื่องที่แบบคุณข้องหมองใจ
<laughs> ก็ตก อืมหนูว่าปัญหาต่างๆไม่ไม่อาจจะไม่ได้แบบแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันมันมันอาจจะทำให้เราแบบ แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็หนูก็เชื่อว่า ไม่มีมารบารมีมันต้องไม่เกิด
แต่ไม่ใช่ไม่บั่นทอนจิตใจเราที่จะไปเวทีอินเตอร์เลย
มันก็อาจจะมีนิดนึงนิดนึงที่ทำให้เรากังวลก็คือ หลักๆเลยตัวหนูเองอะหนูก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วแต่แค่กลัวว่าเหมือนแบบเราเกรงใจบอสด้วยแล้วก็เกรงใจพี่ๆทุกคนที่เขาจะต้องมารับเรื่องที่จะต้องแบบดูแลเราตรงนี้ด้วย
อย่างว่าอย่างเวลาอิงฟ้าเจอปัญหานี้เราจัดการความคิดความรู้สึกเรายังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอหนูหนูปลงไปแล้วอ่ะก็ ก็เชื่อว่ามันก็จะต้องผ่านไปได้ด้วยดีเพราะเราก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ มันไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะแล้วเราก็ ทำตามถูกต้องแบบในชีวิตที่มันควรจะเป็นไปใช่ก็ก็ยึดถึงความถูกต้อง
อืม เรารู้สึกไงว่าเรายิ่งดังดราม่ามันก็ยิ่ง
อยู่แล้ว
มาพร้อมกับความดัง
ก็ก็ก็รู้สึกค่ะ
มันมันเป็นการแลกที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากนะวันนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไป
คุ้มค่าไหมเหรอคะมันก็ก็ก็คงคุ้มแต่ว่าสิ่งที่ที่ มันจะต้องเหมือนแบบ อ่าแน่นอนความเป็นส่วนตัวหรือว่าความสุขภาพจิตอะไรเงี้ยก็ต้องมีนิดนึงที่จะต้องเตรียมรับเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เหมือนแบบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราอยู่ในที่ที่มันสว่างมากๆเรากระดิกตัวนิดนึงทำอะไรมันก็แบบเป็นประเด็นได้หมด
มันจัดการกับตัวเองไงเพราะสุขภาพจิตเรามันต้องนอยเพราะเวลาอยู่คนเดียวนั่งมองกระจกอย่างเงี้ย
ก็มีเดี๋ยวต้องไปพบแพทย์เหมือนกัน
เอ้าเหรอ
ใช่เพื่อเหมือนแบบ
คุณหมอว่าไงบ้างคะแบบว่าเรามีภาวะหรืออะไรไงไหม
เออต้องเป็นสิ้นเดือนนี้ค่ะที่จะที่จะไปอีกรอบ
พอจะ มีแอบร้องไห้กับตัวเอง
ก็มีบ้างนิดหน่อยแบบบางทีแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็ระบายออกมาไม่อยากเก็บไว้ใช่
อันนี้ก็คือพบคุณหมอทางด้านจิตแพทย์เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนไปปรึกษาแค่แค่คลายเครียดเฉยๆบำบัดใช่ไหม
แต่ยังเพราะว่าหลังๆมาเหมือนเราแบบซูบลงไปเยอะหลายๆคนก็ทักอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบปัญหาที่แท้จริงว่าทำไมเราถึงแบบทานข้าวได้น้อยลงก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยแล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วยงานต่างๆมูดของโทนงานที่เราแบบต้อง
อืม อืม อ่า รับ
ต้องปรับ
ทุกอย่างมันรุมเร้า
ความคิดเรานู่นนี่นั่นปรับความสามารถอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราแบบ
ก็คือ ก็คือไปพบหมอเพื่อไปเคลียร์เคลียร์สมองอย่างนี้
เคลียร์สมอง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเหมือนถึงซึมเศร้าไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมยังไม่
เฉยๆค่ะ
จริงๆมันกระทบต่อการทำงานไหมคะพอมันเป็นแบบเนี้ย
จะจะมีเบรกเบรกงานไหมอ่ะ
กระทบไหมกระทบไหมกระทบ
เออดูดูดูเหมือนหนูอยากตอบแล้วลูก
จะมีเบรกเบรกงานลงไปบ้างไหมจะคุยกับพี่ณวัฒน์ถ้าขนาดนี้แล้ว
อืมจริงๆก็อยากอยากเบรกแต่ว่าอีกใจหนึ่งคือเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสแล้วก็ ทุกอย่างมันมันมีการดีลมาแล้วอะไรเกรงใจลูกค้าด้วยแล้วก็ หนูก็รู้สึกว่าจริงๆงานมันไม่ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากคือนอนพักคืนเดียวมันก็หายแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมรับก็คือนั่นแหละอย่างเรื่องของสุขภาพจิตต่างๆแล้วก็การปรับ mood and tone อารมณ์ตัวเองในการทำงานแค่นั้นเองค่ะ
อันนี้คุณหมอคือวินิจฉัยแล้วหรือว่าเราลองทำแบบทดสอบเรารู้ว่าเป็นเขาบอก
คือทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปคุยกับคุณหมอเลยแต่ว่าเราจะมีการเข้าไปคุยช่วงสิ้นเดือนนี้
คิดเอง
เฉยๆที่เรามีนัดนัดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ได้แอบมีทำบททดสอบไหมคะว่า
ยังยังยังไม่มีเวลา
ยังใช่ไหม
เพราะแปลว่าเราคิดเองว่าเราน่าจะมี
น่าจะ
ไกลไปไม่ไม่เป็นคนด่า
มีภาวะ
เอ่อ
แล้วจะ
ใช่ไหม
ภาวะ
ขี่มันนะ
แต่ว่าดราม่าหนักเท่าไหร่แต่ว่าแฟนคลับก็
เกี่ยว
ยังคงอยู่กับเรารู้สึกยังไงบ้างว่าอู้เขาก็ยังสนับสนุนเราตลอด
ใจเนาะ
ก็ดีใจนะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็มีได้อ่านทั้งในด้อมเราแล้วก็แฟนคลับที่อยู่นอกด้อมใน Twitter ในอะไรเงี้ยเขาก็ คือเหมือนพร้อมเป็นเกราะป้องกันให้เราเพื่อสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเราก็ไม่ได้ไม่ได้สู้อยู่คนเดียว
ให้กำลังใจ
ใช่
อิงฟ้าว่ามาถึงวันนี้ที่เราโพสต์ นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของทางแบบว่าการเมือง
เมื่อวานนี่
อ๋อ
เออการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย
เออการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเงี้ย
แฮชแท็กล่าสุด
เออทำไมทำไมเราถึงแบบว่าโพสต์ไปเพราะว่า
เออ
ออกมา
เราเราเอาจริงเราเราไม่กลัวว่าจะมีผลกระทบกับในเรื่องของงานเราหรออะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ถ้าเราเหมือนเราเลือกที่จะมาเวที Miss Grand อะมันชัดอยู่แล้วว่าเราเราจะยืนข้างประชาชนแน่นอนว่าผลกระทบมันมีอยู่แล้วค่ะคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจตอนนี้ก็ก็มีมีอยู่บ้างที่แบบเขาเรียกความเห็นต่างที่แบบมีการ
อืม อืม อืม
ทวิตถึงเราบ้างหรืออะไรบ้างที่ที่ไม่ค่อยจะโอเคอะไรเงี้ยแต่เราก็ยอมเราคิดก่อนทำอยู่แล้วซึ่งเราก็แบบไม่เป็นไรมันมันมันมีทั้งคน หนูแบบยึดหลักประชาธิปไตยอะเราแสดงความคิดเห็นได้เขาก็แสดงความคิดเห็นได้เช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร
พร้อมที่แบบว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็
ใช่ คือตรงที่เราอยู่อย่างที่หนูบอกว่ามันมันสว่างแล้วก็เสียงเรามันดังกว่าใครหลายๆคนอันไหนที่เราสามารถที่จะช่วยได้หรือทำได้เราก็อยากจะทำเป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ก็คือเราเรายืนยันในจุดยืนในเรื่องของประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้กลัว
ก็เวทีมิสแกรนด์ก็คือยืนเคียงข้างประชาชนอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วง
ไม่ได้กลัวว่าพอโพสต์ออกมาแล้วแล้วคนเอามาตำหนิต่อว่าหรือว่าเห็นคิดต่างแล้วมาโจมตีอย่างอื่นขุดคุยนู่นนี่
มันก็ห้ามไม่ได้อะมันก็ห้ามไม่ได้จริงๆใช่แต่ว่า มันก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะทำเพราะว่าเราเราเองเราก็แสดงความคิดเห็นได้เขาก็คงแสดงได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องดูในขอบเขตด้วยถ้าใครที่มันเหมือนแบบ
มากเกินไป
โอเวอร์มากเกินไปหรือลุกล้ำเรามากเกินไปอันนี้ก็ต้อง ว่ากันด้วยมิสสอนออีกที
โอเค
ใช่
โอเคเก็บไว้วันศุกร์มั้ง
เออเออเก็บไว้เออเดี๋ยวมาเจอกันอีกเออใช่เออใช่เดี๋ยวเจอกันอีก
อ๋อเก็บโอเคโอเคเก็บไว้
เออวันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์
ยี่สิบหกไง
เดี๋ยวมีวันศุกร์
แอนนาไง
พี่นาไง
เสาร์เปล่า
พี่นาเอ้า
อ้าว
เอ้า
โอ้งานเยอะเดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เดี๋ยวกลับไปนอนแล้วตื่นมาอีกงานหนึ่งไง
ก็ลงกันไม่ได้เออ
อ่ะพูดแล้วเดี๋ยวนอนปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกงานหนึ่ง
โอเค โอเคไว้วันศุกร์
เออเออเออ
ขอบคุณนะคะ
เมื่อกี้กะจะถามต่อแล้วนะกะจะถามแล้วแต่พี่ตีบอกเบรกก่อน
เมื่อกี้ได้บอกวันศุกร์อีก
เออเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้
เบรกก่อน
เดี๋ยววันศุกร์ก็ถามเต็มความพร้อม
ก่อน เออ
ได้อินเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ
อินเสิร์ตก่อน